และเมื่อพูดถึงสงครามในกาซาดูเหมือนจะมีแนวโน้มขยับเข้าใกล้ข้อตกลงหยุดยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากอิสราเอลยอมรับข้อเสนอหยุดยิงเพื่อคลายความขัดแย้งในขณะที่กลุ่มฮามาสเองมีท่าทีไปในทิศทางตรงกันข้ามครับตั้งข้อสังเกตถึงการยอมรับแต่เพียงฝ่ายเดียวเนื่องจากให้เหตุผลว่าข้อเสนอหยุดยิงไม่ได้เป็นการตกลงร่วมกันของคู่ขัดแย้ง แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเดินทางไปที่อิสราเอลอีกครั้งโดยพบกับประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอล บลิงเคนเปิดเผยหลังจากพบกับเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุว่าอิสราเอลได้ยอมรับข้อตกลงหยุดยิงที่สหรัฐเสนอพร้อมเรียกร้องให้กลุ่มฮามาสยอมรับเช่นเดียวกัน
He confirmed to me that Israel accepts the bridging proposal, uh, that he supports it. It's now incumbent on Hamas to do the same. And then the parties, with the help of the, the mediators, the United States, Egypt, and Qatar, uh, have to come together and complete the process of reaching clear understandings about how they'll implement the commitments.
บลิงเคนย้ำว่าการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันในกาซาเป็นแนวทางที่ดีที่สุดและอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายโดยเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงโดยเร็ว ด้านเจ้าหน้าที่อาวุโสของกลุ่มฮามาสตอบโต้รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐว่าข้อเสนอที่อิสราเอลยอมรับมีการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดไม่ใช่สิ่งที่ฮามาสได้รับหรือตกลงกันไว้โดยระบุว่าไม่ต้องการเจรจาเพิ่มเติมแต่ต้องตกลงกันในวิธีการดำเนินงาน
تصريح بلينكن بعد لقائه مع رئيس وزراء العدو أن الكيان الصهيوني وافق على الورقة هو تصريح يثير التباسات كثيرة، لأنه تعقيب نتنياهو على ذلك كان أنها ورقة محدثة. ورقة محدثة تعني أنها ليست الورقة التي قدمت لنا وليست الورقة التي وافقت عليها حركة حماس. إذا كان الإسرائيلي قد وافق على الورقة فلماذا لم يذهب الأمريكي إلى تطبيقها؟
นักวิเคราะห์ประเมินว่าการดำเนินตามข้อตกลงหยุดยิงอาจเผชิญกับเรื่องท้าทายหลายด้านนะครับซึ่งในขั้นแรกคาดว่าจะมีการถอนกำลังทหารของอิสราเอลจากจุดสำคัญในกาซาและยุติการใช้ความรุนแรงจากนั้นจะนำไปสู่การแลกเปลี่ยนตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งผู้หญิงผู้สูงอายุและผู้ได้รับบาดเจ็บแลกเปลี่ยนตัวกับนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่อีกฝั่งหนึ่งต้องการตัวกลับไปยังกลุ่มฮามาส โดยผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ากระบวนการที่จะเกิดขึ้นอาจจะมีความสลับซับซ้อนจากท่าทีของผู้นำอิสราเอลที่แสดงออกมาก่อนหน้านี้
อิสราเอลก็ยังคงโจมตีเข้าไปในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะมีการโจมตีโรงพยาบาลมัสยิดอะไรต่างๆคนเสียชีวิตมากมายนะฮะตรงนี้ ก็ทำให้ทางกลุ่มฮามาสซึ่งได้ผู้นำคนใหม่มาอย่างยะยาซินวาเนี่ยที่เป็นสายแข็งอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็ ไม่สนใจแนวทางในการเจรจานะฮะเท่าไหร่เราเห็นได้ว่ามันมีปฏิบัติการ ที่ทางกลุ่มฮามาสเองเนี่ยก็ เกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็ออกมาอ้างความรับผิดชอบนั่นก็คือการระเบิดนะฮะกลางกรุงเทลอาวีฟนะครับซึ่งเป็นระเบิดที่สร้างความเสียหายนะให้อิสราเอลพอสมควรนะเพราะฉะนั้นจากเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยมันทำให้การเจรจาเนี่ยนะฮะ เป็นเรื่องที่ ยากมากนะครับ
ขณะที่วันนี้แถลงการของกองทัพและสำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุว่ากำลังพลสามารถกู้ร่างไร้วิญญาณของตัวประกัน หก คนในเมืองข่านยูนิสทางตอนใต้ของกาซาได้เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งหมดได้รับแจ้งข้อมูลแล้วนะครับ สมาคมของครอบครัวตัวประกันก็ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลบรรลุข้อตกลงโดยเร็ว เพื่อนำตัวประกันอีก หนึ่งร้อยเก้า คนออกมาจากกาซาทันที